สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับโฟล์ KRsmartCar ครับวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับผมเป็นกระบะแคปยกสูงออโต้นะครับวันนี้ก็มาพบกับ Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปเลยครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว G นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ครับวันนี้เรามาเปิดราคากันอยู่เพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับ ก็ในสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ เป็นตัวท็อปออปชั่นข้างในก็คือครบเลยนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับในโฉมแรกครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแล้วมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราแวะชมเครื่องยนต์ไปกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ราคานี้กับสภาพรถแบบนี้รับรองได้ว่าคุณลูกค้า ถูกใจอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็รถคันนี้ก็ได้รับการตรวจสภาพไปแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้เราแทรกคิวตรวจให้ก่อนเลย อ่าก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบดีเซลนะครับผมเครื่องยนต์เดิมๆเลย ก็จะมีในส่วนของเรื่องแผ่นเพจนะครับทางด้านนี้ แผ่นเพจครับปีสิบหก อ่า โครงสร้างก็ได้ค่อนข้างเดิมนะครับ ฝากระโปรงแท้ศูนย์นะครับผมแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน รวมถึงก็มีระบบเบรก จี พี เอส ให้เรียบร้อยแต่ว่าเรื่องสีสันก็อาจจะมีเก็บงานมาบ้างนะครับผมตามอายุการใช้งานนะครับแล้วก็เก็บไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือตามอายุรถในการใช้งาน อ่ะโอเคครับ อ่ะมาดูด้านข้างกันต่อนะครับผมด้านข้างนะครับก็จะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ ขอบสิบเจ็ดนะครับส่วนยางเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นยางชุดใหม่ปียี่สิบสามนะครับที่ว่าเราได้สต็อกเอาไว้ อ่าแล้วก็มีบันไดข้างเรียบร้อยครับรวมถึง กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมุมกระจกก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะครับมือเปิดโครเมียมทั้งสองด้าน อ่าแล้วก็ข้างในก็จะเป็นมีงานผ้านะครับผมที่ตรงแผงประตูนะครับแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับก็จะเป็นสี ดำตัดกับสีเอ่อน้ำตาลออกเทาๆนะครับกุญแจดอกรีโมทได้ครบเลย อ่าแล้วก็พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันทั้งสองด้านนะครับมีจอเครื่องเล่น แอร์ปรับออโต้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้ก็เดี๋ยว เอ่อเราจะอธิบายเรื่องออปชันด้านในอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีระบบหรือว่าลูกเล่น เป็นฟังก์ชันแบบไหนกันบ้างนะครับ อ่าเป็นรถแคปเปิด มีพรมมีอะไรมาให้พร้อมนะครับ อ่าโอเค มาดูส่วนอื่นๆกันต่อนะครับ สีสันสวยงามริ้วรอยไม่มีนะครับผมช่วงล่างเดิมๆนะครับ แชสซีสวยๆไม่มีสนิม แล้วก็ ท่อยังเงาๆอยู่เลยนะครับ ขัดล้างเช็คให้เรียบร้อยนะครับผมทุกจุด แล้วก็แม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์ก็อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับร่องรอยก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่เป็นแม็กไลเนอร์แท้เบิกจากโตโยต้านะครับผมของแท้เดิมติดรถมาเลยอ่ารุ่นนี้เป็นรุ่น G นะครับ มีโลโก้ให้พร้อม กันชนท้ายอันนี้น่าจะเบิก อันใหม่มาให้นะครับ สภาพยังใหม่อยู่เลย อ่าพวกโลโก้พวกอะไรพร้อมนะครับ พร้อมกับกล้องถอยหลัง อ่ามีให้เรียบร้อย ไฟท้ายก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบครับผม อ่าช่วงล่างด้านนี้ก็ สวยๆนะครับ มียางล้อยางอะไรให้เรียบร้อย นะโอเคครับบันไดข้างด้านนี้ก็มีครับผม อ่ะมาดูภายในด้านนี้กันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผมแผงประตูจะมีเป็นงานผ้านะครับ ผ้าเดียวกับเบาะที่นั่งที่ได้ดีไซน์เพิ่มเข้ามานะครับ อ่ะก็ลองดูลองชมกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตไปขึ้นด้านรถ ฝั่งด้านนู้นกันนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน สมุดคู่มือการใช้รถนะครับผม อ่าเป็นโบรชัวร์แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องถุงลมนิรภัยนะครับผมคู่มือ ประกันคุณภาพนะครับผมแล้วก็คู่มือระบบนำทางอันนี้ก็คือถ้าเป็นตัวท็อปนะครับของเอ่อรีโวเนี่ยแล้วก็ของ Fortuner เนี่ยก็คือจะใช้หน้าจอเหมือนกันนะครับผมก็จะให้เกี่ยวกับเรื่องระบบนำทางมาด้วยนะครับ อ่าแถวนี้หลบก่อน อ่ามีที่ส่อง หน้าฝั่งด้านคนนั่งนะครับส่วนด้านนี้ก็มีรอยเจิมตรงนี้มานะครับผม ก็มาเจิมเอ่อขอขอไปครับเจิมมาก็ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไป ลองดูเกี่ยวกับเรื่อง การใช้งานของระบบเกียร์ออโต้ในรุ่นนี้แล้วก็เดี๋ยวลองดูช่วงล่างกันว่า ใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราข้ามมาดูเลขไมล์กันนิดนึง เลขไมล์ก็อยู่ที่แสนเก้านะครับตามนี้เลยเช็คได้นะครับแล้วก็ตัวท็อปก็จะเป็นเรือนไมล์สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้านี่ร่องรอยอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคก็เดี๋ยวคาดเข็มขัดนิรภัยกันก่อนนะครับผม อ่าโอเคครับคาดทั้งผู้นั่งแล้วก็ผู้ขับ อ่ะแล้วก็เรื่องของของเกียร์คือเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีระบบ Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ แอร์ปรับออโต้ได้หรือว่าปรับ manual เองก็ได้นะครับแล้วก็นี้มี เป็นเออเขาเรียกว่าระบบนำทางนะครับมี Memory Card ให้นะครับแต่ว่าการ์ดในนี้ก็เดี๋ยวเราอาจจะเอาไปเก็บไว้ให้นะครับ นี่ ก็จะเป็นการนำทางแต่ว่าเราไม่ได้จะไปที่ไหนเราก็เลยอาจจะไม่ต้องปักหมุดหรือว่าวิ่งตาม location ไปนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองช่วงล่างกันแล้วก็ให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้เกียร์ออโต้รุ่นนี้นะครับเกียร์ออโต้รุ่นนี้ข้อดีก็คือ สามารถปรับเป็นเหมือนเป็น manual เองได้เลยนะครับ ก็คือ change เกียร์ได้ใส่เล่นเกียร์เหมือนเกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับ ได้ครับรถโล่งๆอัตราเร่งดีนะ เหยียบก็ปื๊ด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 มาเลย อ่านี่เราก็ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไปครับ อันนี้ขับแบบปกตินะครับผมความเร็วแบบ เอ่อไม่เร็วจนเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับ ในความกระแทกหรือว่าความแข็งกระด้างเนี่ยก็ถือว่าไม่มากจนเกินไปเพราะว่าเป็นรถตัวสูงเดิมๆอ่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในมิติของรถแคบยกสูงนะครับอันนี้คือเราก็ใช้เกียร์ดีตามปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเกี่ยวกับเรื่องของระบบเกียร์กันนะครับเนี่ยถ้าเราตบมาตรงเนี้ยนะครับก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ อ่ะนี่คืออยู่ที่เกียร์สามนะครับ แล้วก็จะมีแสดงผลตรง หน้าจอเรือนไมล์นะครับตอนนี้คืออยู่เกียร์สามถ้าเราเหยียบไปจนสุดสุดรอบเครื่องก็จะยังไม่เปลี่ยนเกียร์ก็จะเอออยู่เงี้ยอ่าแต่ถ้าถ้าเราอ่าก็ใส่เกียร์สี่เปลี่ยนเป็นเกียร์ห้านะครับอ่าครับใช้งานง่ายไม่ต้องเหยียบคลัตช์แต่ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับขับสนุก หรือจะแบบ เอ่อไปขึ้นเขาลงห้วยไปอะไรก็ใช้งานได้สะดวกนะครับเพราะว่าเอ่อสามารถแบบปรับเปลี่ยนเกียร์เหมือนรถเกียร์ manual ได้เลยโดยที่ ไม่ต้องเมื่อยขาเหยียบคลัตช์อ่า แล้วก็เรื่องของ อัตราการประหยัดหรือว่ากินน้ำมันเชื้อเพลิงก็สิบกว่าโลเยอะเหมือนกันนะครับถ้าว่าวิ่งในเอ่อรอบเครื่องรอบเกียร์ที่ match กันแล้วก็ใช้คันเร่งที่เอ่อไม่หนักหน่วงจนเกินไปนะครับหรือถ้าแบบถ้าเราไม่รีบขับในเมืองหรือว่าเขับแบบชิวๆใจเย็นก็สามารถกดระบบ Eco Mode อ่าทุกอย่างมันก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการ ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเรารีบร้อนนะครับผมหรือแบบอยากใช้ความเร็วก็สามารถกดเป็นระบบเอ่อ power mode ได้นะครับผมก็ อาจจะกินน้ำมันมากยิ่งขึ้นนิดนึงแต่ว่าแลกกับ อัตราการเร่งที่ตอบสนองได้ดีกว่านะครับ ถ้าอยู่เกียร์หกก็อยู่เกียร์หกเลยนะครับผมเราก็เติมคันเร่งมันก็มาเลยนะครับแต่ถ้าคิดว่าเอ้ยมันอืดไปเราก็สามารถ เปลี่ยนเกียร์กลับมาได้นะครับแต่ถ้าบางทีแบบเราอยู่ เป็นโหมด manual แต่ว่าถ้าอยู่เกียร์สูงเกินไปแต่ถ้าแบบเราจุ่มคันเร่งเยอะๆมันก็อาจจะช่วยเอ่อเปลี่ยนเกียร์ลงมาอัตโนมัตินะก็อาจจะเป็นเกียร์ห้าเกียร์สี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ในช่วงทางที่ดีก็ถือว่าดีนะครับผมสำหรับช่วงล่างนะครับก็ไม่กระแทกไม่โยนไม่อะไรจนเกินไปอ่า ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับคันนี้ ก็เดี๋ยวก็ขับกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีตอนจอดรถด้านล่างแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับก็บทสรุปได้ว่าสำหรับ รีโว่คันนี้นะครับ ติด <laughs> ติด อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้ปึ๊บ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  เดี๋ยวปิดชื่อ ให้มีชื่อลูกค้าอยู่นะครับเดี๋ยวปิดชื่อลูกค้าก่อน นะครับก็ เป็นรถลำดับที่สองนะครับเหมือนอารมณ์แบบซื้อสดป้ายแดงแล้วก็แบบรีไฟแนนซ์อะไรประมาณนี้นะครับเป็นรถปีสองพันสิบหก อ่า จดทะเบียน ยี่สิบเจ็ดตุลาห้าเก้านะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมซื้อเงินสดจบได้ในราคานี้ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับผมส่วนซื้อเงินผ่อน มีส่วนลดให้มีโปรโมชั่นให้นะครับต้องการโปรไหนก็ทักมาหรือว่าโทรหาแอดมินได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับ ข้อสรุปของคันนี้นะครับถือว่า ได้ราคาที่โดนใจนะครับสภาพรถที่โอเคเลยแล้วก็ได้ออปชั่นมา ค่อนข้างครบนะครับผมก็คือเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองข้างแอร์ปรับออโต้จอเครื่องเล่นเกียร์ออโต้นะครับคือออปชั่นได้มาครบแล้ว บวกกับการขับขี่ที่สมรรถนะค่อนข้างดีนะครับรถไม่กระแทกไม่โยนจนเกินไปนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจคือใน เส้นทางพื้นผิวถนนแล้วก็ในมิติที่มันเป็นรถกระบะนะครับเราก็ต้องเข้าใจว่าเออมันก็อาจจะไม่ได้แบบนุ่มนิ่มเหมือนรถเก๋งนะครับแต่โดยรวมก็คือให้คะแนนก็คือผ่านสำหรับคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมก็เดี๋ยวเรากลับมา พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ